ทำอะไรก็ต้องอาศัยบารมีบุญเลยแม่เอ้ย แต่ละวันละวันฉันสราวุธก็คือกันแม่ยาย ทำเข่าก็รุ่นเข่าทำมันก็รุ่นมันทำข้าวโพด ก็รุ่นข้าวโพด รุ่นราคารุ่นใหญ่รุ่น อ่า ในเรื่องหัวรุ่นในเรื่องฟัก เออเอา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  ยังมารุ่นในเรื่องอย่าเน่าเด้ออย่าเน่าเด้ออีก ปะ มันตกดีตกแน่ตกคักแท้ๆแม่เอ้ย เบยไปเถอะไปจ้ะ ถึงจะเน่าก็อย่าเน่าเอาจนมดจนมวยเถอะเว้ยเนาะ จงไว้ให้คนได้กินเบิง <laughs> เออทำแล้วก็อยากได้ เทวดาเจ้าขา อย่าให้มาจนกระทั่งมันเน่าหมดนะ เอาไว้ให้คน ได้ใช้ค่านี้ค่าปุ๋ยค่ารถไถดึง ก็ได้ดอกว่าจีมาหายเน่าจีมาเอาไปจนหมดนี้ สงสาร มนุษย์เถอะ